ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวกระแสการตอบรับดีมากๆกับซีรีส์ KinnPorsche The Series นะคุณผู้ชมซีรีส์เรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยพูดถึงหลายๆคนเนี่ยเคยดูละครหรือว่าเคยดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะและสิ่งที่สำคัญมากๆยอด Follow หรือว่ายอดการรับชมซีรีส์ KinnPorsche The Series ไม่ธรรมดาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะมาขยี้กันเรื่องราวของดารานักแสดงในซีรีส์ KinnPorsche The Series โดยเฉพาะน้องมายกับน้องอาโปนะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาขยี้กันเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเล็กซี่แอบไปสะดุดตาค่ะยอด Follow ใน Instagram ของน้องมายยอด Follow ใน Instagram ของน้องอาโปตอนนี้ยอด Follow ทะยานนะคุณผู้ชม เกือบจะแตะสองล้านแล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กระแสแรงมากๆค่ะถ้าเรามีโอกาสได้ไปส่องใน Instagram ของน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องมายน้องอโปเนี่ยกระแสการตอบรับดีมากๆเพราะอะไรเพราะความเป็นตัวน้องนี่แหละความเป็นตัวตนความเรียวของน้องเนี่ยแหละค่ะทำให้แฟนคลับคนรักน้องมายแฟนคลับคนรักอาโปเยอะขึ้นมากๆรวมไปถึงค่ะส่งผลให้ KinnPorsche The Series มีกระแสการตอบรับดีแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่น้องๆแฟนคลับหรือว่าคนที่รักนะคะศิลปินรักดาราเนี่ยเขาก็ชื่นชมแล้วก็ให้การ support สนับสนุนมาโดยตลอดตอนนี้ณตอนที่เล็กซี่จัดรายการอยู่ตอนนี้เชื่อแน่ว่ายอด follower เนี่ยของน้องเนี่ยทะยานขึ้นอย่างแน่นอนแต่ตอนที่จัดนะขออัปเดตตอนนี้นะยอด follower ของน้องมายเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน follower นะคุณผู้ชมถือว่าเยอะมากๆในส่วนของน้องอาโปค่ะคุณผู้ชมยอด follower ก็เยอะเช่นกันหนึ่งล้านหกแสนยอด follower ใน Instagram แต่เล็กซี่เชื่อแน่ว่าในอนาคตยอด follower จะต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูเนี่ยนะคะติดตามน้องมายติดตามน้องอโปติดตามพี่มายติดตามพี่อโปนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามใน Instagram ค่ะฝากกระซิบนิดนึงสามารถไปกดติดตามได้นะเล็กซี่จะสะกดให้ M I L E P S A นะคะ K P S U M นะคะอ่ะมาอีกหนึ่งคนค่ะในส่วนของน้องอโปบ้าง N N N สองตัวนะ A T T A W I N ค่ะ นี่เลยค่ะสอง ไอ จี สองคนนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณเนี่ยได้หลงเข้าไปนะ รับรองคุณจะฟินอย่างแน่นอน เพราะเราจะเห็นภาพ Exclusive หรือภาพที่น้องๆเนี่ยตั้งใจมอบให้กับแฟนคลับนะคะ รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมผลงานใหม่ๆ ที่เราจะได้เห็นเราเชื่อแน่ว่าน้องมายกับน้องอโปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้น คู่ซีรีส์วายอนาคตไกล ผลงานการแสดงหรือว่างานต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ เพราะเล็กซี่เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เวลาดูซีรีส์แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าน้องมีพลัง ดูรู้สึกว่าถึงเห็นถึงความตั้งใจของน้องมายน้องอโปนะคะ ทั้งคู่เลยคุณผู้ชมถึงบอกว่าน้องเนี่ยนะคะมีความตั้งใจดี น้องเนี่ยฝีไม้ลายมือดี และเราเชื่อว่าวงการบันเทิงเนี่ยจะป้อนงานหรือว่าป้อนผลงานให้กับเราได้เห็นกันอย่างแน่นอนค่ะ อดใจรอไม่นานเกินรอนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ support หรือว่าเราเห็นน้องทำอะไรนะคะ เราก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่ให้กำลังใจน้องหรือว่า support ในทุกโอกาสที่เราจะสามารถ support ได้นั่นเองนะคะ นี่พูดแทนใจตัวเองมาก ๆ เลยคุณผู้ชมเล็กซี่ก็เป็นหนึ่งคนนะที่นั่งในส่วนของแฟนคลับ หรือว่าคนรักน้องๆศิลปิน ทุกๆ คน เพราะเราเชื่อแน่ว่าทุกความตั้งใจนะคะจะเกิดโอกาสและทุกโอกาสจะเกิดแรงสนับสนุนค่ะ เหมือนน้องมายกับน้องอโป เชื่อแน่ว่า สอง ล้านไม่นานเกินรอนะคะ ถ้าครบ สอง ล้านเมื่อไหร่เล็กซี่สัญญาค่ะว่าจะมาอัปเดตในรายการขยี้บันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปฝันถึงน้องมายกับน้องอโปต่อแล้วค่ะ